โอเค โอเค ทำนี่ละ เออเออ ไป
อีหยัง
อีพ่อบอกว่าไปไปญี่ปุ่น โฮมบกก็มี
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปสิแม่
น้ำบกแล้ว
น้ำบกเลย แต่ว่าน้ำบกบกอีพอแล้วจมว่านานมาอีพอน่ะ
เอาดินมาทำแม่
ความวุ่นวายกำลังบังเกิด สวัสดีค่ะ บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายแล้วบ๊ายบายเนี่ยเราถ่ายวิดีโอบ่า
บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย ความวุ่นวายกำลังจะเกิดกับท่านผู้ชม
หนูมันหมามันได้หนูที่ว่าหันค่ะโอ้ยมันอยู่งานกับท่าน โอ้ยออกมาหนาบักคัก ร้อนมากเลย เอาเอาน้ำลงมาเทที่หน่อย น้ำ
ได้น้ำแข็งบ่
ได้ห้าบาท แล้วบอกเลี้ยวไอ้หน้าบอกเลี้ยวใช่ไหม
เอาสารมาปูเนี่ย ใครจะอยู่กับเด็กๆ
ฉัน ไม่อยู่ <laughs>
ไหล
ลูกน้อยถือมันสร้างหัวมันหลัง
น้ำยังบ่ไหลลงไปเลยดินไปอัดหัวกะโหลก
ตามมาก็เป็นค่อนกับว่าเห็น
ตักเอาตักเอาตักเอามันมีแต่ปลานี่ล่ะ
ปลาใหญ่มีเป็นปลาปลาหน้ามีแต่ปลาดุก
เออปลานิ่นตัวนี้ไหม
ตัวน้อย
เต็มหนากูแมงไหม
โอ้หลายครับเนาะปลาดุกเนาะมันใหญ่เนาะ
เออตักเอาตักเอาตักหมูปลาปิวน่ะ
ว่าอยากได้ปลาดุกน้ำไหม
ปลาดุกเอาอยู่ที่ใต้ต้นนี่เดียว
ปลาดุกตักเอาอยู่ใต้ท่อนั่น
เนี่ยเป็นอยู่ใต้ท่อ
โอ้ทีเดียวไม่ได้ปลาดุกล้วนๆเลยว่ะ
บ่เอ๋มันตักเลิกโพดบ่เอ๋มันตักเลิกโพด
ตักเลยปวด
ตั้งแต่ขี้ตุ่ม แท่งเอาตั้งเครื่องหัว
ได้อยู่หันละเสียปลานิ่นปลาดุกอ่ะ ไม่สิบ่ได้
ปลาดุกตัวน้อยมันจับไว้สิ
ยับ
เอาเอา
เอาเลยเนาะสมุกไปยังตัว
โอ้ยเป็นหม
เอ้ยมาตัว
โอ้ยต้มโตกับแซ่บด้วยล่ะ
เออสมีต้นเสียบไหม
เออ เอาปลาอันนี้ปลาผิวก่อนปลาผิวก่อนนั่นจังเอา
ดูไหม เหนียวเหนียวปานนะ คนหมดแล้ว
ต้องกะละมังลงมามันเอาขึ้นเลย
นี่คือผม
โอ้
กระมัง
ปลาปลา
หน้าไหมเขาบ่ดึงหนีไหม
บ่ไหลเลย
เฮ้ย
บ่ไหล
ว้ายไม่จับปลาดุกได้
เอาซ้ำเอาได้
บ่ไหลเลยสิดมอัดคอข้างใดบ่เหมือนนี่ที่
ต้องมาขวดตัวเจ้าของทอ
อุ้ย
บ่ฮือเหรอมาขวดมาขวด
พูดได้มันก็บ่นั่นดอกมันไหลลงไป
โอ้ลงไปอย่างน้อยมันครับเห็นไหม
ถ้าเขาตะปานี่นะปลาดุกไว้นี่ละ
เดี๋ยวไปมุกเนาะไม่ว่าซั่น
ปลาดุกน้อยเสียไปหยัง
เราตอนนี้จับ นี่ว่าไก่ นี่คุยว่า
เบิดนะ เจ้าจับใส่กะละมังทำไมเอนะ
ที่อยู่ทางที่ ลงเกียร์อยู่ อยู่ลงเกียร์นี่ดี
โอ้น้ำดึงบ่ได้บ่ได้บ่ได้ปลาดุกยำยำยำนี่แบบเต็มเลยแบบป้าเต็มเสียงเลยว่ะ
โอ้ยเอาอยู่ปากกระบอกก็พอแล้ว
โอ้ยเอาอย่างคักอย่างแน่แต่ปลาดุกน้อยนี่
เอา ปลาดุกเป็นตันอยู่ ไม่เกี่ยวอะไรเอาถ้าเกิดตัวอยู่นี่นี่
มันเห็นว่านอนนี่เนาะ
บ่มีบ่มี
สไลด์ลงเลยว่า ว่าสไลด์ลงเลยดิ
เจ้าสไลด์ลงน้ำดินเลย
คุณยิงบิดไปใส่วะ
โอ้ยมองป่าแต่หมู่บ้านกันไหนเดียว
ป้าดลูกลูกมันแหม
เอ้อนั่นน้ำมือกูเดียวนั่น
นั่นลูกมันบอก
เลียดหรอก
เอามาเอาอันนั้นมาเดี๋ยวเอาลิงมา
โอ้ยปวดแล้ว
อันนั้นมันปลาซิวหรือว่ากุ้งอะเอา
เอาลิงมา ฮะ
ปลาซิวหรือกุ้งอะ
ว่ามันอีหยังมันลูกป่า
โอ้
อ๋ออ๋อเทียบให้กันอ๋ออ๋อ
มันปลาซิว
น้ำมูกเลย
ตายแล้ว
ไม่ได้บอกพระเจ้าปลาดุก ปลาดุกตัวทอดขึ้นมา
เอาพ่อใหญ่เอาวิ่งไหนเอาหลานเสียเอาไอ้
ได้ละ
ปลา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 ดุก
ไม่ว่าสั่นได้ปลาดุกเนาะ
พ่อใหญ่เอาวิ่งนี่เอา
อ๋อ
เอาคู่ไม่ค่อย
ตอกใส่เลยลูก
ยิงเขากระจับปลาไอ้เหี้ย
อันนี้เขาเอิ้นปลาหยัง ปลาขาว
ปลาขาวกับปลานิล
อ๋อเอาไปเผานะแต่
นี่เผาอยู่นี่
เออไปเผาเด้อ
เล็กปิ้งจังไหนจังบ่กล่าวมาจากคน
โอ้เสียบไม่โลดบ่ต้องยาก อืม
เคาะหัวเหรอเอาเคาะหัวเราไปเผาเลยนะ
เปาะหัวแล้วเผาเลยใส่เบิ่งดู
แม่ไปหาตัดใหม่ก่อน
โอ้โห
ใหญ่มากเนี่ยพอดีเผาเอาเอาจัดการให้นะ
เมื่อนั้นตัวใหญ่กว่านี้เอาไปอยู่
พูดเด้อน่าไอ้ตัว
เพิ่มจะนำมาก่อนเอามาคู่มาจะนำ
พอจะเอาไปให้เพิ่น